ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆครับ
แต่วันนี้ผมมีปัญหาเพราะว่าผมอยากทำเรื่องไก่ให้ลูกกิน
อ๋อไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ
ได้เลยเคล็ดลับ
วันนี้นะฮะเราจะเล่าเรื่องเคล็ดลับฮะคุณโก้ครับ
เกี่ยวกับการทำไก่
เคล็ดลับการทำอาหารเกี่ยวกับไก่นะฮะแนะนำนะครับให้ใช้ส่วนอกนะฮะเป็นส่วนที่ดีที่สุดเพราะว่ามีโปรตีนสูงคุณผู้ชมแคลอรี่ต่ำนะฮะ
อันนี้ผมไม่เชื่อส่วนตัวนะครับ
ทำไมฮะให้
ผมกินส่วนอื่นครับ
ช่วยต้านอันนั้นอร่อยฮะช่วยต้านอนุมูลอิสระได้นะครับโดยเฉพาะส่วนอกไก่เนี่ยจะแข็งง่ายกว่าส่วนอื่นๆเพราะฉะนั้นเวลาทำคุณต้องดูด้วยวิธีการเลือกไก่นะให้เลือกเนื้อไก่ที่มีสีชมพู
โอเคครับอ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแบบนี้
ถ้าเนื้อไก่เริ่มไม่สดนะสีจะซีดลงนะและไม่เลือกเนื้อไก่ที่น้ำไหลออกมานะคุณผู้ชม
สีมันจะซีด โอ้ถ้าไก่น้ำอะไรมาก็เลิกไปเลยฮะ
<laughs> เอาไว้ง่ายๆมันต้องสดสะอาดนะเอาคุณต้องไปดูเอาวิธีหั่นอกไก่นะครับให้หั่นตามลายเส้นของเนื้อไก่
เออ
ใช่
และใช้ส้อมจิ้มบนเนื้อไก่ให้กระจายไปทั่วๆเพราะบางทีมันสุกข้างในยากนะเพราะเนื้อมัน
ใช่
อ๋อ
มาโซ่นะครับเคล็ดลับก่อนทอดไก่การหมักไก่แช่ทิ้งไว้ต้องแช่ในตู้เย็นก่อนเอามาทอด
ถูก
และการเอาออกมาจากตู้เย็นไม่ใช่ทอดเลย
ใช่
คุณต้องเก็บไว้จนอุณหภูมิใกล้เคียงกับห้องแล้วค่อยทอดเพราะถ้าอุณหภูมิไม่ใช่อุณหภูมิห้องปรากฏว่าไก่คุณก็จะไหม้
ถูก ใช่
ข้างนอกไหม้ข้างในดิบคุณก็เลือกเอา
ใช่
เออ
นะฮะ
เออ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเจอความร้อนมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ทั้งแข็งทั้งกระด้างนี่เป็นเคล็ดลับนะครับมีวิธีหนึ่งที่จะช่วยทำให้ไก่มันนุ่มขึ้นได้คือนะครับคุณเอามาปล่อยให้มันอุณหภูมิปกติก่อนแล้วมันจะไม่ค่อยหดตัวนะครับสำหรับเคล็ดลับในการหมักไก่ด้วยเครื่องปรุงนะครับให้หมักแล้วเก็บแบบสูญญากาศอย่างที่เห็นอยู่นี้นี่
ใช่ นี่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 
เดี๋ยวนี้ จะทำให้รสชาติหมักเข้าเนื้อเท่าๆกันและประหยัดซอสหมักได้ถึงเศษ1/3เท่า
โอ้
นะครับเคล็ดลับในการชุบแป้งคุณผู้ชมคุณซื้อแป้งมาอาจจะชุบไม่ได้นะฮะแนะนำให้ร่อนในตะแกรง
นี่ นี่
นะไม่ให้แป้งติดเนื้อไก่มากจนเกินไปและอย่าชุบแป้งทิ้งไว้นานเพราะแป้งจะอมความชื้นและดูดน้ำของเนื้อไก่ออกมาด้วยแนะนำให้ชุบแป้งแล้วลงทอดทันที
อ๋อชุบแป้งแล้วทอดทัน่ทีแต่ร่อนแป้งก่อน
นี ความสะอาดเป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวังนะ
เอาจริงๆที่พูดไปทั้งหมดผมมั่นใจนะผมมั่นใจว่าคนแบบอายุเยอะแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบทานอาหารทอด
จริงๆ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องอกไก่มันดีจริงนะแต่ว่าบางทีมันเคี้ยวแล้วมันเหนียวเพราะมันเหนียวปั๊บมันติดฟันและคนสูงวัยไม่ได้ว่าใครนะบางทีเราไม่ได้ทำความสะอาดทุกครั้ง
พูดตรงๆติดฟัน ไม่ได้ว่าใครตัวเองนั่นแหละ
ท่านประธานบางทีเราแปรงฟันเช้ากลางวันกินไก่ปั๊บเราไปขอโทษนะแค่บ้วนปากมันไม่ได้ออกไปทั้งหมด
ใช่
เออมันไม่พอ
นะเพราะว่าคนสูงวัยเนี่ยจะมีฟันปลอมและมีช่องค่อนข้างเยอะระหว่าง
อ่ะ
อันนี้
ฟันปลอมกับเหงือก
ใช่
และน่าสงสารมากบางทีเก็บหมักหมมไว้แล้วมันเหม็น
แล้วมันเก็บไว้ มั นมีเชื้อทั้งแบคทีเรียเชื้อทั้งไวรัส
น่าสงสารเขาไม่รู้ตัวด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับในปัจจุบันนะต้องระวังกันให้มากๆด้วยสำหรับคนที่ใส่ฟันปลอมแนะนำให้ใช้เม็ดฟู่แช่ฟันปลอมหมายความว่าคุณถอดฟันปลอมออกมาแช่น้ำปกตินี่แหละ
ปึ๊บ
แต่คุณเอาเม็ดฟู่ใส่ลงไปเดี๋ยวมันจะละลายแล้วฟู่ทิ้งไว้3นาทีรับรองได้ว่าชีวิตของคุณจะชิวๆเลี้ยงๆสบายๆเมื่อคุณเอาฟันปลอมกลับมาใส่ใหม่แล้วคุณก็ไม่ต้องไป
เลี้ยงเลี้ยง
สดชื่น
บดขยี ไม่ต้องอะไรหนักหนานะเพียงแค่ปัดๆล้างน้ำสะอาดสะอาด
อ่า
ใสกิ๊ก
เฮ้ยช
สะดวกสีบาย
วิตคุณนี่เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมอะไรมาตลอดเวลาเลยอย่างคราวที่แล้วผมจำได้คุณมีครีม
เอาจำเป็นนี่ขอโทษนะ มีเขาเรียกว่าครีม
ใช่ ครีมติดฟันปลอม
ครีมติดฟันปลอม
ติดฟันปลอมและคราวนี้คุณก็มี
ติดฟันปลอม เอ้ยเม็ดฟู่แช่ฟันปลอมโดยที่คุณไม่ต้องไปกระทันกระแทกกับฟันปลอมและมันเป็นตัวช่วยทำความสะอาดได้ทั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย
หมายถึงว่าคุณเอาฟันปลอมออกมาแล้วมาแช่
ถูกต้อง
ไม่ได้เอาเม็ดฟูใส่ปาก
ไม่ได้
เอาใส่แก้วแล้วแช่
หมายว่าเดี๋ยวบางคนขี้เกียจถอดเอาเม็ดฟูไม่
ใส่เลย
ไม่ได้
ได้
เอาใหม่ผมพูดไปครั้งนี้พูดอีกทีนะฮะเอาน้ำมาใส่แก้วเอาฟันปลอมภาชนะเหมือนเดิมเพียงแค่ใส่เม็ดฟู่ไป1 เม็ดตัวนี้จะทำให้คุณไม่ต้องไปขมักเขม้นกับการแปรงบางคนเอาฟองน้ำไปแปรงฟันปลอมไม่เอานะ
ใช่ใช่ใช่ ผมขอพูดนิดนึงได้ไหม
ไม่เอานะ
ผมที่คนแก่เนี่ยจริงๆที่ท่านกังวลกันมากๆนะไอ้เรื่องไวรัสเรื่องแบคทีเรียท่านไม่รู้จักหรอกเพราะท่าน
ครับ
ครับผม
ไม่เห็นนะอันหนึ่งแต่ที่ท่านเห็นแน่ๆแล้วเกิดกับตัวกลิ่นปาก
โอเค
ใช่อันนี้
อ่าใช่
เวลาอาหารไปอยู่ในนั้นนะแล้วบางทีท่านไม่รู้ตัวแล้วโอ้โหนางสารมากไปอยู่ใกล้ๆใคร
นี่ ใช่ครับ
ใช่
แล้วกังวลแต่
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าวิธีนี้หายกังวลได้เพราะมันหมดเลย
ใช่ เขาเรียกว่าเสริมความมั่นใจถูกต้องตามสุขลักษณะและก็ง่ายได้ไปพิมพ์หาเอานะครับเม็ดฟู่แช่ฟันปลอมบอกได้เลยเนี่ยตามรายละเอียดบอกได้เลยว่ายังไงคุณก็พบทางสบายใจและความมั่นใจ
ลองไปดูเอา ทางสว่าง
ทางสว่างสว่างไปทั้งปาก
<laughs>
ไม่น่าตอนนี้เขาคุยแล้วเขาค่อนข้างมั่นใจมาก
พอ ใช่ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวผมจะถอดฟันปลอม
เฮ้ยไม่ต้อง
เดี๋ยวคุณไปฟู่ทีหลังไปฟู่ทีหลัง
เอา
พักตรงนี้สักครู่พักสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย